สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้แป้งหอมอยู่ที่ไร่แคนดูอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ สองร้อย ล้านสไตล์ยุโรปไทยค่ะทุกคนสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ สามารถแต่งตัวแบบวัยรุ่นยุคใหม่หรือว่าชุดไทยก็ได้ค่ะทุกคนสวยมากๆเลยค่ะน้องแต่งมาในชุดไทยแป้งหอมแต่งแบบสไตล์วัยรุ่นยุคใหม่เที่ยวคาเฟ่นะคะทุกคนมาถึงที่นี่แล้วนะคะ แวะด้านหน้าได้เลยนะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์สั่งเครื่องดื่มอาหารได้เลยค่ะ มาที่นี่เรามีเครื่องดื่มและอาหารอะไรเป็น signature บ้างคะพี่
ก็มาที่นี่ก็เป็นครัวซองครัวซองของเราก็จะมี แมคคาเดเมีย แล้วก็อัลมอนด์ อันนี้เนยสดเป็น สูตรดั้งเดิมนะครับ
แป้งหอมจะสั่งเป็นครัวซองกับขนมเค้กนะคะทุกคนอร่อยมากนะคะ รอบแรกแป้งหอมจะสั่งเป็นคาราเมลแมคคาเดเมียครัวซองนะคะ รอบนี้จะเป็นอัลมอนด์นะคะ ทุกคนแล้วก็ fruit layer cake นะคะแป้งหอมจะลองชิม fruit layer cake นะคะ ทุกคน น่ากินมาก อือหือ มีความหวานเปรี้ยว คือแบบ กลมกล่อมมากทุกคน ละมุนมาก อัลมอนด์ครัวซองค่ะ น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวมาลองกินเลยนะคะ อืม มีความหอม อัลมอนด์ ทุกคนแป้งคือกรอบอร่อยหอมมากนะคะ ใครที่แวะมาแถวสุรินทร์นะคะ ทุกคนแวะมาได้นะคะฟาร์มแคนดู เดี๋ยวแป้งหอมจะให้ทุกคนดูอ่าบริเวณรอบข้างนะคะ ว่าสวยมากทุกคน ด้านหลังนะคะ จะเป็นโคมไฟสไตล์ยุโรปสวยมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งการถ่ายรูปสายถ่ายรูปนะคะ หรือว่าทำคอนเทนต์นะคะ ทุกคนข้างบนนี้ก็คือแบบสวยมากนะ สวยหรู luxury สุดๆเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบความ private นะคะ ทุกคนจะมีห้องด้านหลังนี้เลยค่ะพรุ่งนี้นะคะจะมีอาหารเข้ามาวันแรกนะคะ ทุกคนมีเครื่องดื่มอ่าขนมหวานอาหารนะคะ ทุกคนพร้อมเสิร์ฟมากๆเลยค่ะ ตอนนี้วาร์ปมาที่ห้องน้ำแล้วนะทุกคนหรูมาก เดี๋ยวจะพาดูต่อค่ะ ห้องน้ำคือสวยมากทุกคนดูความโคมไฟยุโรปสุดๆ มาขามห้องน้ำสวยมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะสวยมากจริงๆ
แบบ ว้าว เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างนอกกันค่ะ เมื่อสักครู่พาไปดูชั้นบนแล้วก็ห้องน้ำมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูด้านล่างค่ะ สวยมากนะคะโต๊ะอาหารนะคะ ก็พรุ่งนี้มีอาหารมาเสิร์ฟวันแรกนะคะสำหรับใครที่แวะมาแถวสุรินทร์นะคะ แวะมาที่อำเภอศรีณรงค์นะคะไร่ฟาร์มแคนดูเป็นฟาร์มที่แบบว่าเป็นแบบยุโรปนะคะ ผสมความเป็นไทยสวยมากๆเลยค่ะ